เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทยโดยให้สาธุชนจัดของสำหรับบูชาข้าวพระไว้ที่บ้านพร้อมทั้งเข้าร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านระบบออนไลน์ส่วนพิธีกรรมณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียพระครูโสธิธรรมวิเทศเมตตาเป็นประธานสงฆ์พระมหานพสินณัฐชโยนำสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาพระผ่านทางออนไลน์โดยมีคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่เป็นผู้แทนเจ้าภาพก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาพระประธานผ่านทางออนไลน์โดยมีคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่เป็นผู้แทนเจ้าภาพจุดโคมประทีปและวางพานดอกไม้บูชาพระประธานจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเป็นผู้แทนสาธุชนน้อมนำปัจจัยบูชาข้าวพระและกองบุญต่างๆถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ